เอาละครับผม ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนทุกๆท่านนะครับผม วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Minecraft อีกแล้ว ก็บอกว่าอีกแล้วก็คือทำไปร้อยกว่าคลิปแล้ว แต่ก็ได้ลบทุกคลิป เพราะมันไม่อันนั้นเท่าไหร่นะครับ ก็เลยจะทำคลิปนี้เป็นคลิปที่ต้องได้ลงแน่ๆแล้วมั้ง มั้งนะ โอเค เราไปเริ่มเล่นกันเลยดีกว่า แป๊บนะ โอเค ไปกันเถอะ ไปกันเถอะพวกเราเออเฮ้ย โอ้โห ประตู ประตูนรกทุกคน อืม เอ้ครับ วันแรกๆเราก็ต้องตัดไม้ฮะ ทุกคนจะต้องตัดไม้ด้วยมือเปล่ากันเป็นปกติ ในเกมเกมนี้นี่ครับ เดี๋ยวเราจะลองไปดูไอ้ตรงนี้กันสักก่อนนะ ตรงนี้ อู้ ฟักทองอย่างเยอะเลยทุกคน เดี๋ยวค่อยมาเก็บก็แล้วกันนะครับ เผื่อในนี้จะมีขวานนะฮะ มีขวานมีดาบอะไรอย่างนี้ เออ ฮึบฮึบ โอเค มี พลั่ว เยี่ยม พลั่วสองชนิดก็ขุดเอาเลยนะครับ ขุดเอามาทั้งกล่องนี่แหละ โอเคฮะ โอเค ได้ทองมาหกก้อนถือว่าไม่แย่ แล้วก็ไม่ได้ดีด้วย นะครับผม ไป ไปเอาอันนี้กันดีกว่า นี่ฮะ กดเอาฟักทองด้วยนะครับผม เราจะต้องได้ใช้แน่นอนนะฮะ ในอนาคตนะ อันใกล้หรืออันไกลไม่แน่ใจเช่นกัน แต่เราเจอประตูพอเท่าใกล้ๆจุดเกิดก็ไม่แย่นะ อืม จัดว่าไม่เลวไม่เลวไม่เลว โอเคครับ โอเคครับ อือฮึ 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 โอเค เดี๋ยว เดี๋ยวเราจะ จุดไฟตรงนี้ เอ้า จุดไฟ มันจุดไม่ได้ล่ะ โอเคฮะ ทีนี้เราก็ต้อง นี่ ได้เนื้อสุกมาแล้วฮะ ในวันแรกๆเลยได้เนื้อสุกมาเป็นที่เรียบร้อย แป๊บหนึ่งนะทุกคนจัดของก่อน อืม เอาอันนี้ไว้ตรงนี้ก็แล้วกัน ส่วนทองหยิบทองหยอดอะไรอย่างนี้ก็ เอาไปไว้ไกลๆ อันนี้เอาไว้ตรงนี้ โอ้ เอนชาร์ตทั้งคู่เลยนี่หว่า โอเคครับ โอเค โอเคครับ โอเค อือฮึ ทีนี้เราก็จะหาของกินตอนนี้นะครับผม อะ อะไรประมาณนั้นนะฮะ นี่ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว ได้ขนแกะมาหนึ่ง เราจะทำสีขนแกะเป็นสีฟ้านะทุกคน ซึ่งมันจะทำให้เราเนี่ยหาขนแกะได้ง่ายขึ้นเยอะเลยนะฮะ จริงๆนะ เอาไปนว่าช่างมันก่อน เราไปตัดไม้ไปตัดไม้เพิ่มดีกว่านะฮะทุกคน เออ ตัดไม้เพิ่ม ตัดไม้เพิ่ม อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย <laughs> เซ เซ อืม อุ้ย ลืมเอาอาหาร มาไว้ตรงอันนี้ เราจะไปเก็บทำไมล่ะอาหารนี่ เออ โอเค ประมาณนี้ อ่า ประมาณนี้ ประมาณนี้ ขุดไม้ ตัดไม้ไปเลยนะครับ สิบบล็อกพอดี มีแกะอีกไหมแถวนี้ โอ้ มี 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 มีนะครับ แกะ มี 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 มีแกะอยู่ โอ้ย โอ้ย เดินติด จุดไฟไม่ได้เว้ย จุดไฟไม่ได้ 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 เข้าใจไหม เข้าใจไหม เออ นั่นแหละ เยี่ยมครับ ได้อาหารเพิ่มแล้ว ตอนนี้เราก็จะมาทำอันนี้ ซึ่งจุดไฟตรงนี้ เอ้า จุดไฟแม่งตรงนี้เลย <laughs> โดนตัวเองด้วย โอเค โอเค โดนตัวเองนิดหน่อยไม่เป็นไร นิดหน่อยนี่นิดหน่อย นิดหน่อย นิดหน่อย โอเคครับ ของก่อน เก็บของก่อน กับของ ด้วยการทำหกนาที ห้านาที หกนาทีแล้ว จะหกนาทีแล้ว แต่ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะฮะ ประมาณนี้ ทิ้งไปเลย ทิ้งไว้กันซะก่อนนะฮะ โอเค ประมาณนี้ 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 โอเค กดวางเพื่อ แล้วก็กดเปิดใช้งานเลยนะฮะ ซึ่งเราก็จะต้องทำ pickaxe ก่อนนะฮะ pickaxe ทิ้งไป ทิ้งไปกันสักก่อน ประมาณนี้ กำลังดี กำลังดี เดี๋ยวเราจะไปหาหินขุดก่อนนะครับผม เอาเอาตัดไม้เผื่อไว้ด้วยก็ดีนะ เผื่อไว้เผื่อไว้เผื่อไว้ เผื่อไว้ด้วยก็ยังดีนะครับ นี่โอเค พืบ พืบ พืบได้ห้าชิ้นได้ห้าแท่งได้ห้าบล็อก ก็ไม่ได้แย่เดี๋ยวจะไปหา เอ่อหินนะฮะที่จริงก็ขุดลงไปหาก็ได้นะแต่ว่า ไม่ดีกว่า <laughs> นี่เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วหินเจอแล้วเจอแล้ว นั่นไงหินนะ นั่นไงหินนะ โอเค โอเค นี่หินนะ โอเค
โอเค ขออนุญาตขุดหินไปกันเลยทีเดียว ทำแบบเร็วๆเลยนะครับ เริ่ม โอเคหมด
pickaxe เนี่ยแตกแล้ว หาข้าวกิน หาข้าวกินกันดีกว่าทุกคน ก็จะจุดเทียนตรงนี้แล้วก็ตบ ดับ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  ดับ เรียบร้อยฮะดับเรียบร้อย ต่อไปเราจะคราฟเตียงนะทุกคนคราฟเตียงคราฟเตียง อืม คราฟเตียงสีฟ้ามาเลย ครับเตียงสีฟ้ามา ฟืบ ฟืบอ่าเตียงเตียงเตียง ประมาณ นี้ โอเค อืม ครับเตียงมาแล้วนี่ทุกคน คิดว่าจะต้องนอนก่อนแล้วล่ะ โอเค นอนราตรีสวัสดิ์ครับทุกคน โอเค ตื่นเช้ามาทุบเตียงทิ้งเลย เดี๋ยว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 เมื่อกี้คืออะไร ตาฝาดไปเองหรือเปล่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย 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 เก๋าเหรอวะ เอ๊ะ เจ้าหมอนี่ ผมคิดว่าน่าจะ ทำของก่อน น่าสนใจดีอยู่ อะไรประมาณนั้นจริงๆ อ๋อเดี๋ยวนะ โอเค ต่อไปครับเป็นดาบฮะ ประมาณนี้ประมาณนี้ โอเค อันนี้ไว้ตรงนี้ อันนี้เอามาตรงนี้ อันนี้มาไว้ตรงนี้ ส่วนไว้แช็กเหรอ อันนี้ไว้ตรงนี้ อันนี้ไว้ตรงนี้ ประมาณนี้ โอเค โอเค โอเคแล้ว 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 โอเค อืม โอเค ดับ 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 คือบางทีแค่ความรู้สึกอะนะ เฮ้ย เฮ้ย เออ ตายสักที เยี่ยม ไป ได้เวลาเดินทางแล้วทุกคน เดินทางไปหาตัดไม้อะไรประมาณนี้ <laughs> เดินทางไปหาตัดไม้ ตัดไม้ก่อน ตัดไม้สักสองสามต้นก่อนนะฮะ เพราะว่าเราจะต้องได้ใช้แน่นอนนะไม้เนี่ย ใช้เยอะด้วยเวลาสร้างบ้านอะไรประมาณนั้น โอ้ย ไอ้เมาส์นี่เนาะ พันกันดีจริงๆเลยสายเมาส์เนี่ย อือฮึ ขุดไปเลย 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 ขุดไป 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 โอเค ประมาณนี้ ประมาณนี้ อ่ะ อีกสักต้นแล้วกัน เราจะเดินออกไปหาสำรวจเพื่อหาหมู่บ้านนะฮะ หาหมู่บ้านอะไรประมาณนี้ จะไปหาหมู่บ้านกัน อือฮึ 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 ตัด ตัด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  ตัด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  ตัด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  ยัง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 ไม่ตายยังไม่ตายอีกยังไม่ตาย ยังไม่ตายยังไม่ตายโอเค ไปกันเลยดีกว่า กระตุกกระตุกนิดนึงนะทุกคน อืม เราจะหาอาหารระหว่างทางไปด้วยก็ ดีเหมือนกันนะ แป๊บนึงแป๊บนึง แป๊บนึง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  เออตายสักที แป๊บนะแป๊บนะ ได้นะทุกคน นี่ไงยังไม่ตายยังไม่ตายแต่ก็ตายนะฮะ ตายอะไรในหลุมนั่นน่ะ ลงมาตายในหลุมเฉย โอเคไม่เป็นไร อือฮึ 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 ประมาณนี้ประมาณนี้ เราจะหาอาหารดิบอาหารสุกไปด้วยนะทุกคน ประมาณนี้ประมาณนั้น นี่ ผมรู้สึกว่าขวานแรงมากๆเลยนะขวานอะ ไม่ใช่แค่ความรู้สึกอะมันแรงจริงอะ แค่ความรู้สึกนี่มันไม่ใช่แล้วล่ะ เอาละ เอาเป็นว่า สร้างบ้านแถวนี้ก็แล้วกัน สงบสุขดี โอ้ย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  โอ้ย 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 โอเค แบบหนึ่งก็แล้วกันนะ ประมาณนี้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  จามหัวไป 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 จามหัวไปจามหัวไปจามหัวไปเออ เอาอาหารสุกมาสักอันแล้วกันสักตัวสักตัวอะไรประมาณนี้ อืม อ้าวเนื้อไปไหนเนื้อโดนเผาไปแล้ว โอเค มีเนื้อวัวเผาอยู่ มีเนื้อวัวเผาอยู่ โอเค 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 ประมาณนี้ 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 เย่ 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 ตัด ตัด ตัดไป โอเค น่าจะสร้างบ้านแถวๆนี้แหละมั้ง มีบ่อลาวาด้วยทุกคน กระโดดข้ามแบบไม่สนใจโลก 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 มีฟักทองด้วย มีฟักทองด้วย เอาไว้ทำพายฟักทอง ทำพายฟักทอง นะครับ โอเค โอเค ฟักทองนี่เป็นอาหารที่ทำยากอยู่นะ เพราะว่าก็ต้องใช้ไข่กับนมด้วยนะครับ ถึงจะทำฟัก พาย เออ พายฟักทอง เอ้ย เนี่ย สร้างบ้านแถวนี้นี่แหละนะทุกคน เดี๋ยวค่อยไปหาหมู่บ้านเอาทีหลัง เดี๋ยวจะไอตรงนี้ อุ้ย ทุ่งโคตรสวยเลย อ่ะ ตรงนี้เป็นบ้าน เดี๋ยวค่อยสร้างบ้านทีหลัง ตรงนี้วางลงไป เซฟเรียบร้อย เราก็จะเอากล่องออกมาด้วย แล้วก็กล่องคราฟด้วยนะครับ นี่กล่องคราฟ แล้วก็วางลงไป แล้วก็วางลง แล้วก็วางลงไป โอเค ประมาณนี้ เป็นว่าสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ต้องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปหน้าผมจะมาสร้างบ้านนะทุกคน โอเค สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย